ก็สวัสดีนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 อีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับในรายวิชาพระพุทธศาสนาม.สอง นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาจิตเพื่อการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตด้วยวิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการซึ่งเป็นวิธีคิดตามหลักของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับโยนิโสมนสิการคืออะไรครับไปดูความหมายของคำคำนี้กันก่อนนะครับคำคำนี้ก็แปลว่าวิธีการคิดในทางพระพุทธศาสนาก็หมายถึงการคิดโดยแยบคายนะครับหรือคิดดีคิดเป็นคิดถูกต้องแล้วก็คิดรอบคอบนะครับซึ่งการคิดแบบโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ควรที่จะ นำมาฝึกฝนและก็พัฒนาเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถดำเนินได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ โดยวิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการเนี่ยมันมีอยู่สิบวิธีด้วยกันเนาะก็ได้แก่หนึ่งนะครับการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยสองการคิดแบบแยกแยะส่วนประกอบสามการคิดแบบ สามัญลักษณะสี่การคิดแบบอริยสัจ ห้าการคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์หกนะครับคิดแบบคุณโทษและทางออก เจ็ดนะครับคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม แปดนะครับคิดแบบอุบายปลุกเร้าคุณธรรม เก้านะครับคิดแบบเป็นอยู่กับปัจจุบันขณะและสิบนะครับคิดแบบวิพัชวาท ซึ่งในส่วนของระดับม.สอง นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยสองวิธีนะครับ สองวิธีที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นในเรื่องของวิธีคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์และก็การคิดแบบ อุบายปลุกเร้าคุณธรรมนะครับเรามาดูการคิดแบบ อรรถธรรมสัมพันธ์ครับว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรอรรถธรรมสัมพันธ์นะครับก็มีความหมายว่าการคิดแบบเชื่อมโยงหลักการและความมุ่งหมายเข้าด้วยกันนะครับเป็นการกระทำบางอย่างที่เราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้วางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนนะครับหรือการกระทำที่ไม่สอดคล้องกัน หรือไม่ใช่แนวทางสู่ความสำเร็จนะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนถ้าเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำมันไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับอย่างเช่น การที่เราจะออกเดินทางไปเที่ยวถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเนี่ย ก็ไปแบบงงๆใช่ไหมแต่เช่นถ้าบอกว่าเรานั้น จะไปเที่ยวทะเล เป้าหมายของเราคือทะเล วิธีการที่เราจะไปทะเลอาจจะขับรถไปนะครับนั่งรถโดยสารอะไรไปนะครับ หรือเราจะไปเพื่ออะไรแบบนี้นะไปทะเลเพื่ออะไรเราก็คิดไว้ไปเล่นน้ำไปนั่งริมทะเลนะครับไปเดินริมทะเลอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปถ่ายรูปริมทะเล ก็แล้วแต่เราจะคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราจะ สำเร็จได้ถ้าเรามีการคิดแบบนี้คือกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อ่าโดยอันที่สองนะครับที่เราจะไปดูกันก็คือการคิดแบบปลุกเร้าคุณธรรมนะครับเรื่องนี้เนี่ย ก็จะเป็นแนวความคิดในเรื่องของการที่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีนะครับคือถ้าเราคิดในด้านที่ดีเอาไว้นะครับถึงแม้มันจะเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยเราก็จะเห็นประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นนะครับก็ง่ายๆครับก็เหมือนกับการคิดบวกนั่นเองเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เราทำสิ่งดีๆนะครับ เช่นอาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของชีวิตความตายอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเออเรามองความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้วแหละเราก็ไม่อยากให้ใครตายใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงครับทุกคนก็ต้องตายเราไม่รู้ว่าจะตายวันนี้พรุ่งนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เรามองไปว่าเออก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องทำความดีหรือทำประโยชน์อะไรไว้บ้างนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ